ดาราสาวประกาศข่าวดีท้องลูกคนแรกแล้วหลังหวานใจคุกเข่าขอแต่งงาน เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงสาวหน้าหมวยที่มักจะมีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ชมกันอยู่ตลอดสำหรับสาวส้มณัฐชา โต๊ะสุวรรณวณิชที่นอกจากผลงานถ่ายแบบซีรีส์แล้ว สาวส้มยังมีงานพรีเซนเตอร์เข้ามาอีกมากมาย แถมก่อนหน้านี้ทางด้านหวานใจยังคุกเข่าขอสาวส้มแต่งงานไปแล้วค่ะ ซึ่งต่อมาเธอยังได้ออกมาประกาศข่าวดี โดยโพสต์คลิปอัลตราซาวด์ baby ตัวน้อยในครรภ์ 14 สัปดาห์ พร้อมลงแคปชั่นว่า "We all can't wait to meet you #14weekspregnant" และต่อมาเธอยังโพสต์ภาพคู่กับสามี พร้อมภาพอัลตราซาวด์ลงแคปชั่นว่า "Our plus one to the wedding" งานนี้ทำเอาเพื่อนๆในวงการรวมถึงแฟนๆ ต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันเพียบเลยแหละค่ะ ขอแสดงความยินดีกับสาวส้มด้วยค่ะ ว่าที่เจ้าสาวท้องแล้ว